สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับเกม One Punch Man Strong Man อีกแล้วนะครับผม อ่ะ วันนี้ผมจะมาทำอะไรเหรอ วันนี้เราจะไปสอนวิธีหาอุปกรณ์ที่แบบไวนะ แบบไวๆแบบคนเร่งรีบอะ
เหี้ย
แล้วก็จะมีเวลาของทุกวันนะครับทุกคน อ่ะ แล้วผมพาไปเลย อ่ะ ถ้าไม่อยากกดไปสำรวจก็เดินตรงนี้ก็ได้ เข้าไปเลย นี่ทุกคน หรือจะกดตรงนี้ก็ได้นะ เนี่ย หาน้ำมุง หาน้ำมุก
หายนะไอ้สัส
เออว่ะ หายนะ กูอ่านอะไรของกูนะ เฮ้ย ความจริงมันจะมียืนอยู่อย่างเงี้ย แต่ตอนนี้มันไม่มีนะ มันไปยืนตรงไหนวะ
เหี้ย เดี๋ยวฟิล์มเหลือที่สี่นาทีแล้ว
โอเค แล้วเราเข้าไปกันดีกว่า
สร้างทีมให้ป่ะ
แล้วผมสร้างเอง
อ่า
เรากดเข้าเดี๋ยวนี้เลยได้นะเข้าของคนอื่นแต่เราจะสร้างครับทุกคน
สร้าง
อ่ะ เราสร้างมาเลย แล้วผมให้ไก่เข้ามาด้วย
กูไม่ได้เข้าแล้ว
เอออันแรกเลย อันแรก
ไอ้สัสเลย
โอเคมันใช้น้ำม่วงประมาณสี่สิบครับทุกคน
กูสร้าง
เชิญบนโลกไป
มันเปลี่ยนตัวได้ปะ
เปลี่ยนตัวไง
เนี่ยแบบเอาจินแล้วก็เปลี่ยน
กดได้ดิ
เปลี่ยนตรงไหน
กดเป็นตัวมึงไม่ใช่เหรอ อ้าว เปลี่ยนไม่ได้ อ๋อ มันเอาพลังที่เยอะที่สุดของมึง กดเลยนะ
ก็เป็นเยอะ
ก็พลังผมเยอะสุดอะครับ ต้องน้องก็ดูเอง แล้วผมจะ ใครอยากดูเทคนิคแบบเวลเท่ากันแต่แต้มเยอะกว่าก็รอดูได้นะครับผม ไปกดเลย เราขาดสายหนึ่งว่ะ สายไหน สายพลังจิต
กูมีอ่ะ
เอ้ย สาย สายไม่ใช่พลังจิต
กูมี
เออ น่าจะพลังจิตมั้ง
กดออโต้ที่บอกให้กดออโต้
ถ้าเป็นได้แบบสู้กับบอสเนี่ย ไอ้ด้วงก็ รู้สึกมันจะดีสุดนะ เพราะมันตีตัวเดียวไง กับไอ้ตัวนั้นน่ะ ราชา ราชาทะเลป่ะ อ่า ตัวนั้นแหละ
อี
ในโหมดนี้ก็จะได้เยอะกว่าครับทุกคน
ไอ้เหี้ยนี่แม่งใช้ลิลลี่อยู่เลย
ลิลลี่อะไรวะ อ๋อ ตัวนั้นนะ
ไก่ยี่ไก่
อ้าว เขาชอบเขาอ่ะ เออ ต่อยสักทีเถอะ
ไอ้เหี้ยแม่งจะช้าโน่น
โอ้โหโอ้โหโอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไปต่อไม่ผมตุ้ม
ปุ้งป้ง
กูเลือดเด้ง ดูเลือดเด้งดิครับผม
ป้ง
มึงเห็นเลือดเด้งไหม
มา
มึงไม่เห็นไง แต่กูเห็นนะเว้ย สะท้อน damage ได้ด้วย ถ้ามาตีกูสามารถสะท้อน damage ได้นะ
ป๊อปป๊อปโตม
โอ้โห หกพันเนี่ย สู้ดวงผมไม่ได้ครับ ไม่เขาตีเป็นทีมไง เขาเลยเบากว่า นี่ก็เป็นเลือดหลอดสุดท้ายแล้วนะ ก็มากับผมก็ชิวๆอะ ทุกคนอยากมากับผมก็บอกได้ครับทุกคน แล้วผมจะสร้างเพจ
โอ้โห
เร็วๆนี้ละ ผมจะซ้อน damage ได้เห็นปะหนึ่งพัน ตุ้ม โอ้โห หมื่นห้าทุกคน โอ้ดูเลือดมันยุบอะ
ไปดูนะลิลลี่
เอาเอาลิลลี่มันลีลาอุ้ยลิลลี่มันตีสามพันเลยว่ะ
เป็นเตามไหนโอ้แปดพันนี่หว่าพูดผิด
อ่า <laughs> เพื่อเลยมันใกล้ตายแล้ว
โอ้กูเดอะแบก
เฮ้ยพอวะ หมดยังเนี่ย
ไม่ได้
ถ้าไม่ได้ไม่ได้ของอ่ะ
กูบอกแล้วต้องรอเวลา
<laughs> เราเล่นชิวๆเนี่ยอ๋อเราแค่มาบอกนี่แล้วก็มีตรงนี้ ท้าสู้ราชามุมขวาล่างเลยทุกคนที่เป็นรูปมงกุฎอ่ะ
ให้เธอเป็นยิมฮีโร่
นี่มันก็จะมีเวลาเปิดของแต่ละตัวนะ ตอนนี้ผมอยู่ชั้นสามคุณโฟไปด้วยไหม
ไปเลย
ไปไหม
ไปเลย
ไปด้วยกันสองคนเนี่ย
ขี้เกียจ
จะสร้างให้เขาดู
ขี้เกียจ
ต้องไปคนเดียวก็ได้ <laughs> เนี่ยกดสร้างเดี่ยวเลยทุกคนก็สามารถเลือกเอาตัวไปได้นะ
ให้เธอเป็นยิมฮีโร่ให้เธอฟัง
ผมขอเอาจัดทีมมัน จัดทีมเร่งด่วนเฮ้ยตัวนี้มันใส่มาไหมวะนะ ไปกด
จะเดินลงไปกับใจฉัน
เฮ้ยอย่าร้องเพลงนะครับคุณผม
ไม่ใส่หูฟังอยู่ไหมอ่ะ
ใส่อยู่กับเขาหน้า คุณผมก็ร้องเพลงไม่ค่อยเพราะอะไรผมไม่ค่อยชอบอุ้ยหมัดหมื่นนึงถ้าศัตรูเลือดยิ่งน้อยครับเราก็จะยิ่งต่อยแรงนะ สำหรับ อาชูราคาบุกิ
ขับกี่พ่อมึง
อาชูราเอออาชูราคาบุโตะ
เออ
เฮ้ยติดไฟว่ะเฮ้ย
กิกับมึงนะ
สามตัวนี้ผมรีวิวไปแล้วนะ ตัวผมตัวระดับ เอส เอส อาร์ ของผมน้ำทีมเนี่ย ผมก็จะไม่รู้เอาตัวไหนมารีวิวละ ผมยืมเพื่อนผมก็ไม่ให้มารีวิวมันห่วงวะ มันขี้หวงแกะ
ขี้หวง
เออคนขี้หวงเฮ้ยหมื่นสามนะทุกคนกระดูกหักเลยนะที่ด้วงมันเริ่มติดกระดูกหักเลยทุกคน ดีนะตัวด้วงด้วงดีนะ โจจินโด โอ้แตก โอเคเนี่ยก็ได้ของตามเนี้ย
คือกูบอกแล้วเอสเอสอาร์ ก็รีวิวได้ไม่รีวิวไอ้สัส
ก็ใช่ไงจะรีวิว เอส เอส อาร์ ก็คือตัวนี้ไง สามตัวนั้นมึงก็พูดถูกแล้ว เอส เอส อาร์ รีวิวได้กูรีวิวหมดเลยไง เอส เอส อาร์ ไง
อ๋อ
อ่ะก็มึงเป็นคนพูด เอส เอสอาร์
กูบอกเอสอาร์
เมื่อกี้ ไอ้ควายนี่กูมีคลิปครับผม
อ่าใช่
<laughs>
อ่ะกูบอก เอส อาร์ ก็รีวิวได้
อ่ะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ